โลเทส โอเค สวัสดี Traveler ทุกคนด้วยนะครับ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเลยที่เราสุ่ม Eula ได้แบบโคตรปาฏิหาริย์เลยนะ เออคลิปนี้ผมก็เลยจะมาเป็นไกด์เบื้องต้นเกี่ยวกับตัวละคร Eula สำหรับใครที่ยังสับสนอยู่นะครับ ว่าจะเล่นไปในทางไหนดี เน้นย้ำนะครับว่าแค่เบื้องต้นเฉยๆ ที่เหลือทุกคนก็ต้องไปต่อยอดกันเอาเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ skill และวิธีการเล่นของ Eula กันเนี่ย เราก็มาทำความรู้จักกับเธอกันก่อนนะครับ คือ Eula เนี่ยเป็นหัวหน้าหน่วยสอดแนมก็คือหน่วยเดียวกับเอมเบอร์นะครับ เธอเป็นทายาทคนสุดท้ายของตระกูลลอเรน ซึ่งตระกูลของเธอในสมัยอดีตเนี่ยค่อนข้างที่จะร้ายกาจนะครับ จนทำให้คนทั้งเมืองเนี่ยค่อนข้างที่จะเกลียดชังตระกูลของเธอ ซึ่งเนื้อเรื่องของเธอเนี่ยค่อนข้างมีความสำคัญเกี่ยวกับอดีตของเมืองมอนสตาร์ดมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่อยากรู้เรื่องราวของเธอต่อไปเนี่ยก็คงต้องรอต่อกันในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะทำคลิป quest เนื้อเรื่องของ Eula มาลงนะครับ เรามาดูกันที่ส่วนแรกกันดีกว่านะครับ ของที่ใช้อัพตัวละคร Eula เนี่ยก็จะมีพวกหินของบอสน้ำแข็งนะครับ แล้วก็เป็น Crystalline Bloom ของบอสตัวใหม่นะครับ ที่จะอยู่บริเวณแถวๆนี้เลย ชิ้นต่อมาก็คือดอกแดนดิไลออนนะครับ ใครที่ไม่รู้สถานที่เก็บเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้นะ เดี๋ยวจะทำคลิปแยกเป็นไกด์ในการเก็บดอกแดนดิไลออนอีกทีหนึ่งนะครับ ชิ้นต่อมาก็จะเป็นพวกหน้ากาก monster นะครับ ส่วนของที่เอาไว้ใช้อัพ skill เนี่ยก็จะเป็นสมุด Resistance กับตัวหน้ากาก monster เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็น stat เวลาอัพเวลของตัวละคร Eula กันบ้างนะครับ ก็จะมีพลังชีวิตพื้นฐาน ป้องกันพื้นฐาน พลังโจมตีพื้นฐาน แล้วก็ความแรงคีนะครับ ในส่วนของ skill นะครับ อันแรกก็คือโจมตีพื้นฐานปกติเลย จะเป็นการตี ห้า ครั้งนะครับ ส่วนการชาร์จโจมตีเนี่ยก็จะเหมือนตัวดาบใหญ่ทั่วไปเลยครับ ยกตัวอย่างก็เช่นตัวดีลุกอะไรพวกเนี้ยครับ ต่อมานะครับคือ skill Ice Type Vortex นะครับ เมื่อกดใช้เนี่ย skill ของเราจะเป็นการฟันเพื่อสร้างความเสียหายเป็นธาตุน้ำแข็งอย่างรวดเร็วนะครับ เมื่อโจมตีถูกศัตรูจะได้รับ buff Grim Heart ขึ้นมา หนึ่ง ขั้น สามารถเก็บได้สูงสุดถึง สอง ขั้นเลยนะครับ แล้วก็เกิดเพียง หนึ่ง ครั้งในทุก ศูนย์จุดสาม วินาที เอฟเฟกของ stack Grim Heart เนี่ยจะเป็นการเพิ่มความต้านทานการหยุดชะงัก แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันให้ตัว Eula เองนะครับ เมื่อกดใช้ skill ค้างจะใช้เอฟเฟกต์ Grim Heart ทั้งหมด ฟาดดาบขนาดใหญ่ไปข้างหน้านะครับ เพื่อสร้างความเสียหายน้ำแข็งเป็นวงกว้างให้แก่ศัตรู และเมื่อใช้เอฟเฟกต์ Grim Heart แล้วเนี่ยจะทำให้ความต้านทานกายภาพและต้านทานน้ำแข็งของศัตรูรอบตัวเนี่ยลดลงนะครับ skill สุดท้ายหรือว่า skill ท่าไม้ตายนะครับ Glacier Illumination นะครับทำการกวัดแกว่งดาบอย่างรุนแรงเพื่อสร้างความเสียหายน้ำแข็ง และสร้าง Lightfall Sword หนึ่งเล่ม ที่จะอยู่เป็นเวลา เจ็ด วิ ภายในระยะเวลาต่อเนื่องของ Lightfall เนี่ยจะเพิ่มความสามารถในการต้านทานหยุดชะงักของตัว Eula นะครับ และทุกการโจมตีจะเป็นการเก็บ stack ให้กับ Lightfall Sword ซึ่งทุก ศูนย์จุดหนึ่ง วิเนี่ยจะสะสมพลังงานได้เพียง หนึ่ง ชั้นเท่านั้นนะครับ เมื่อสิ้นสุดเวลาต่อเนื่องของ Lightfall Sword เนี่ยจะตกลงมาและระเบิดอย่างรุนแรง ในส่วนของ Passive Skill ตัวแรกคือ Rolling Lime เมื่อกดค้างเพื่อปล่อย Ice Type Vortex นะครับ หากใช้ Grim Heart ที่ stack ที่สองเนี่ยจะสามารถสร้าง Shatter Life for Source ที่สามารถระเบิดได้ทันที สร้างความเสียหายกายภาพ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของความเสียหายพื้นฐานจาก Life for Source นะครับ สกิล ulti หรือก็คือสกิล ulti ขนาดย่อมนั่นเอง ตัวที่ สอง คือ Wellspring of Walrus นะครับ เมื่อใช้สกิลท่าไม้ตายเนี่ย จะรีเซ็ตสกิล Ice Type Vortex ทันที แล้วก็ยังได้ Grim Heart ที่ขั้น หนึ่ง ด้วยนะครับ ตัวสุดท้ายคือ Aristocratic Introspection นะครับ คือเมื่อสร้างวัสดุพรสวรรค์ตัวละครเนี่ย จะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะได้รับผลผลิตเพิ่มขึ้น สอง เท่านะครับ มาในส่วนของอาวุธกันบ้างนะครับ อาวุธเนี่ยผมจะมาแนะนำตัวอาวุธสี่ดาว ก็จะมีเอ่อ Snow Trumpet นะครับ ซึ่งจะมีค่าสถานะเป็นโจมตีพื้นฐานกับโบนัสความเสียหายกายภาพ ซึ่งเหมาะกับตัว Eula มากๆนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีตัว ห้า ดาวเนี่ย ออฟของอาวุธก็จะเป็น Frost Burial นะครับ ก็คือเมื่อเราทำการโจมตีปกติหรือชาร์จโจมตีเนี่ย จะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิด Evil Frost Icicle นะครับ ตกลงมาใส่ศัตรูเพื่อสร้างความเสียหายวงกว้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี และถ้าศัตรูตกอยู่ภายใต้ผลกระทบของธาตุน้ำแข็งนะครับ จะสร้างความเสียหายเพิ่มอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีนะครับ โดยที่เอฟเฟกต์นี้จะเกิดขึ้นทุกๆ สิบ วินาที เรียกได้ว่าจะยิ่งเป็นการช่วยทำให้ Eula เนี่ยสามารถทำ damage ต่อเนื่องได้มากขึ้นจากที่ปกติทำได้อยู่แล้วนะครับ อาวุธสี่ดาวชิ้นต่อมาก็คือ Prototype นะครับ ซึ่งจะมีค่าสถานะเป็นพลังโจมตีพื้นฐานกับพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ ออฟของอาวุธเนี่ยจะเป็น Curse นะครับ เมื่อทำการโจมตีปกติหรือชาร์จโจมตีเนี่ยจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะสร้างความเสียหายเพิ่มอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับของพลังโจมตี แก่ศัตรูที่อยู่ในพื้นที่วงแคบของเอฟเฟกต์นี้นะครับ จะมีผลเกิดขึ้น หนึ่ง ครั้งในทุกๆ สิบห้า วินาที ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าอาวุธสี่ดาวทั้งสองตัวเนี่ยไม่มีตัวไหนด้อยกว่าตัวไหนเลยนะครับ อยู่ที่ความพร้อมกับการจัดทีมล้วนๆเลย ถ้าทีมคุณเล่นแบบเน้นๆไปแนวแบบแช่แข็งหน่อยเนี่ยก็จะเล่นเป็นตัว Snow Trumpet ก็ได้นะครับ อย่างในกรณีผมเนี่ยผมก็จะเล่นเป็นทีมแช่แข็งเลย ก็จะเล่นเป็น Snow Trumpet นะครับ และอีกตัวก็จะเป็น Prototype เนี่ยผมก็จะยกให้ Diluc ไปแล้ว ซึ่งก็หมายความว่าอาวุธผมเนี่ยมันมีไม่พอ ผมก็เลยต้องเอา Snow Trumpet เนี่ยให้กับ Eula อยู่แล้วนะครับ ก็การจัดประมาณนี้เนี่ยสำหรับทีมผมมันก็ค่อนข้างที่จะโอในระดับหนึ่งเลยนะครับ ในส่วนของอาวุธ ห้า ดาวเนี่ยผมก็คงจะไม่ลงรายละเอียดมากนะครับ เพราะว่าผมไม่มีนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะมาไกด์คร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็ตัวแรกก็แน่นอนนะครับ ก็จะเป็นตัว Song of Broken นะครับ หรือว่าตัวดาบใหม่ ต้องบอกว่าดาบนี้เนี่ยถูกสร้างมาเพื่อ Eula โดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นตัวดาบ Wolf Gravestone นะครับ หรือว่าจะเป็น Skyward ก็ได้ครับ แต่ถ้าให้พูดกันตรงๆเนี่ยในกรณีที่คุณมีตัวดาบ Skyward หรือว่าตัว Wolf อยู่แล้วเนี่ย คุณจะไปสุ่มเอาดาบใหม่แทนปลดดาวตัวละครเนี่ย ผมก็ยังมองว่า มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าตัวดาบใหม่เนี่ยเอามาเพื่อเล่นกับตัวสายกายภาพอย่างเดียว ซึ่งตัวสายกายภาพในเกมเนี่ยมันมีไม่กี่ตัวเอง เออ และยิ่งเป็นดาบใหญ่ด้วยครับ ซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ยผมจะพูดเกี่ยวกับเรื่องความหลากหลาย แล้วก็ความคุ้มค่าของคนที่มีงบจำกัดนะครับ ผมคิดว่าเอาไปเปิดตัวดีกว่า แต่นี่ก็แค่ความคิดส่วนตัวของผมเฉยๆนะครับ ใครที่เปิดกาชาไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกครับ ขอแค่แบบคุณเปิดมาแล้วมันพอใจอ่ะ เออ แล้วมันไม่เดือดร้อนกับตัวคุณ แค่นั้นก็พอแล้วครับ ก่อนที่จะไปดู artifact กันนะครับ ผมก็มี trick เล็กๆ น้อยๆ จะมาบอกทุกคนกันนะครับ ส่วนแรกเลยคือการโจมตีแบบปกติทั้ง ห้า ครั้งเนี่ยกับสกิล E เนี่ยจะวนมาบรรจบพร้อมกันทุกครั้งเลยนะครับเมื่อเราตีครบ ห้า ครั้งเนี่ยสกิล E ก็จะแบบ reset พอดี ซึ่งจะทำให้เราได้เปรียบในเรื่อง stamina นะครับ ไม่ต้อง recharge stamina บ่อย หรือว่าทำการ dash เพื่อ re animation อะไรใดๆเลยนะครับ ในส่วนของสกิล E หรือว่า อาร์ สอง ในเครื่อง play เนี่ย เราจะสังเกต Grim Heart ขั้น สอง ได้ง่ายๆจากผ้าคลุมของ Eula นะครับผ้าคลุมของเธอเนี่ยจะมีการเรืองแสงขึ้นมา ในส่วนของท่าไม้ตายในการที่จะรีด damage ให้ได้เต็มประสิทธิภาพมากที่สุดสำหรับผมนะครับ ก็คือก่อนที่เราจะใช้ท่าไม้ตายเนี่ยให้เรากดสกิล E ก่อน หนึ่ง ครั้ง เพื่อเป็นการเก็บ stack Grim Heart นะครับ จากนั้นให้กดท่าไม้ตายเลยทันที เป็นการเปิดใช้งาน Passive Wellspring นะครับ ก็คือจะรีสกิล E และทำการเพิ่ม stack Grim Heart ขึ้นมาอีก หนึ่ง ขั้นนะครับทำให้เมื่อเราใช้ท่าไม้ตายเสร็จเนี่ย เราจะสามารถใช้สกิล E ค้างได้ทันที เพื่อปลดล็อกความสามารถระเบิดท่าไม้ตายขนาดย่อมของ Passive Rolling Lime นะครับ และทำ combo ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จนครบ เจ็ด วิ ซึ่งจะทำให้การโจมตีเนี่ยต่อเนื่องแบบสุดๆ ไปเลยครับ โอเค ทีนี้เรามาดูในส่วนของ Artifact กันบ้างนะครับ เซตที่ผมจะเชียร์มากที่สุดสำหรับคน ซี ศูนย์ เลยเนี่ย หรือเอาตรงๆเลยก็คือมันเล่นง่ายดีนะครับ จะแนะนำเป็นเซตบอทสอง Pearl สองนะครับ ก็คือ Bloodstained สองเนี่ยจะเป็นการบวกเพิ่มกายภาพ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ แล้วก็ Pearl Pearl Flame เนี่ยอีก สอง อัน ก็จะเป็นการบวกเพิ่มกายภาพ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แบบ pure ๆเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรใด ๆ เลย และการที่เราได้กายภาพมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แบบ pure ๆ โดยไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรเลยเนี่ย มันมีประโยชน์กับอะไรครับ ท่าไม้ตายครับ ใช่ เพราะว่าท่าไม้ตายเนี่ยตอนที่เราใส่ไปตอนแรกเนี่ยมันจะเป็น damage น้ำแข็งใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนระเบิด burst ออกมาเนี่ย มันก็คือ damage กายภาพครับ ซึ่งเซตนี้เนี่ยเหมาะกับการที่ว่าเราเล่นสายกายภาพมากๆเลยนะครับ ส่วนการเลือกใส่ artifact นะครับ ก็จะตามเซตโจมตีทั่วไปเลยครับ ก็คือนาฬิกาเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ถ้วยเป็นกายภาพนะครับ แล้วก็หมวกก็จะเป็นอัตราคีหรือว่าความแรงคีนะครับ ใครขาดด้านไหนก็ใส่ตรงนั้นนะครับ ส่วน stat รองเนี่ยถ้าจะให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดเนี่ยมันก็จะเป็นการเก็บยากหน่อยนะครับ แต่ก็จะแนะนำให้เป็นอัตราคีความแรงคีแล้วก็พลังโจมตีนะครับ หรือว่าถ้ามีเพิ่มฟื้นฟูพลังงานมาด้วยเนี่ยก็จะดีมากนะครับ เพราะว่า Eula เนี่ย ulti ค่อนข้างช้านะครับ หรือถ้าใครหาไม่ได้จริงๆเนี่ยก็ใส่เท่าที่เรามีก็ได้นะครับ เล่นแบบ happy ไปเนาะไม่ต้องคิดมาก เซตต่อมาก็จะเป็นเซตสี่ Pearl Flame นะครับ เซตนี้ก็จะแนะนำสำหรับคนที่มี ซี สอง ขึ้นไปนะครับ เพราะเล่นค่อนข้างยากนะครับ โดยเอฟเฟกต์สองชิ้นเนี่ยก็คือเพิ่มกายภาพ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ จะมีปัญหาตรงไอ้สี่เซตนี่แหละ ก็คือเมื่อเราใช้สกิลธาตุเนี่ยโจมตีศัตรู พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยเอฟเฟกต์นี้จะอยู่เป็นเวลา เจ็ด วินาที และซ้อนทับกันได้มากสุด สอง ขั้นนะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์นี้เนี่ยจะเกิดขึ้นมากสุด หนึ่ง ครั้งในทุกๆ ศูนย์จุดสาม วิ เมื่อซ้อนทับครบ สอง ขั้นเนี่ย เอฟเฟกต์ของเซตสองขั้นเนี่ยจะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งหมายความว่าเราจะได้พลังโจมตีเนี่ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และกายภาพอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าหากเราโจมตีพลังธาตุโดนภายใน เจ็ด วินาทีนะครับ ซึ่งสกิล E เนี่ยมี cooldown อยู่ที่ สี่ วินาที ยังไงก็เก็บ stack ทันนะครับ แต่แต่ว่าหากเรากดสกิล E ค้างเนี่ยสกิลจะมี cooldown อยู่ที่ สิบ วินะครับ นั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าความต่อเนื่องในการใช้ artifact เซตนี้เนี่ยจะไม่ต่อเนื่องเท่ากับ สอง บัตร สอง pearl นะครับ แล้วถ้าบางคนเนี่ยบอกผมว่า งั้นผมไม่กดสกิล E ค้างแล้วเก็บ stack ไปเรื่อยๆก็ได้ครับ แบบนั้นก็ได้นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ stack สองของ Grim Heart ของสกิล E เนี่ยบวกกับ passive ของตัว Eula ด้วยเนี่ยจะทำให้สกิล E เนี่ยค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็ทำ damage ได้ต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ ก็อันนี้ผมก็แค่แบบอธิบายเพิ่มเติมเฉยๆนะครับเผื่อคนไม่เข้าใจ ก็สุดท้ายใครถนัด artifact แบบไหนเนี่ยก็คือใช้แบบนั้นนั่นแหละครับ เหมือนกับเราใช้ปากกานั่นแหละครับ คือเขียนไม่เข้ามือเนี่ยก็แค่เปลี่ยนก็เท่านั้นเอง พอเราเขียนถนัดขึ้นแล้วเนี่ยตัวหนังสือเราก็สวยตามไปด้วย ถูกต้องไหม ทีนี้จะไปแบบไวๆเลยนะครับ ก็คือพวกเซตที่ว่ากินกับอะไรก็อร่อยนะครับ ก็จะเป็นใส่เป็นสองบอทสองกา หรือว่าสี่บอทสี่กาก็ได้หมดเลยนะครับสำหรับคนที่หา artifact ไม่ทันเนี่ย แล้วก็ถ้าหากบางคนสงสัยว่าใส่เซตน้ำแข็งได้ไหม ส่วนตัวผมคิดว่าไม่ work เลยครับ ค่อนข้างที่จะไม่ work มากๆ คือนอกจากกายภาพจะเบาแล้วเนี่ยไอตัวน้ำแข็งเนี่ยยังทำ damage ได้ค่อนข้างเบาไม่เท่ากับสายกายภาพที่เราเล่นอีกนะครับ เอาล่ะมาถึงในส่วนของทีมบ้างนะครับ ทีมคร่าวๆที่ผมจะมาแนะนำเนี่ยก็จะมีประมาณ สาม ทีมนะครับ ได้แก่ทีมแรกเนี่ยก็คือ สอง หิน สอง น้ำแข็งนะครับสำหรับคนที่ขาดอัตราคีเนี่ยสองน้ำแข็งเนี่ยจะทำการเพิ่มอัตราคีให้เรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะ แล้วมาเพิ่ม damage จาก สอง หินนะครับ โดยการใส่โล่ คือเมื่อเราใส่โล่เนี่ยจะเพิ่มพลังป้องกันโล่อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และเมื่อเราอยู่บนโล่เนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวเท่านั้นยังไม่พอนะครับ หากใครมีจงลี่เนี่ยหรือว่าปู่ของเราเนี่ยก็จะได้รับ buff จากเกราะของจงลี่อีก คือเมื่อเราอยู่ในโล่เนี่ยจะลดต้านทานธาตุและกายภาพของศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงในพื้นที่บริเวณแคบอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ข้อเสียของทีมนี้นะครับก็คือจะไม่มีตัวสายฟ้าเนี่ยที่จะมาทำการลดตัวต้านทานกายภาพลงให้นะครับ มาถึงทีมที่สองกันบ้างนะครับ ทีมที่สองก็จะแนะนำเป็นสองไฟสองน้ำแข็งนะครับสำหรับคนที่ไม่มีตัวสร้างโล่หินเนี่ยกับอัตราคีไม่พอนะครับ เอฟเฟกต์สองน้ำแข็งเนี่ยก็จะเหมือนกับทีมเมื่อกี้เลยก็คือเพิ่มอัตราคีสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนธาตุไฟนี่ก็จะเพิ่มพลังโจมตีอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างที่จะเอามาแทนกับทีมแรกได้นะครับแต่ว่า damage การผสมธาตุเนี่ยค่อนข้างดีกว่าทีมแรกมากเลย มาถึงทีมที่สามแล้วครับทีมที่สามเนี่ยค่อนข้างที่จะ perfect สำหรับคนที่เล่นดาบน้ำแข็งเหมือนผมนะครับก็คือมีเกราะของจงลี่เพิ่มโจมตีกายภาพ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแล้วก็มีสายฟ้าที่จะมาช่วยเราเนี่ยต้านลดกายภาพลงอีกแล้วก็จะมีในด้านของตัวน้ำซึ่งผมเอาซิงชิวมานะครับก็จะเป็นน้ำแล้วก็มาผสมกับน้ำแข็งและเมื่อแช่แข็งเนี่ยมันก็จะเป็นการปลดล็อกเอฟเฟกต์ของตัวดาบใหญ่แล้วใช่ไหมอ่า แต่ถ้าจะปรับรูปแบบเป็นสองหินหนึ่งสายฟ้าอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าพอดีทีมผมเนี่ยไม่มีตัว sup อัลเบโดไงถ้าหากว่าผมมีตัวอัลเบโดเนี่ยผมก็น่าจะเอาอัลเบโดเข้าแทนตัวซิงชิวนะครับ โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับไกด์เบื้องต้นในการเล่น Eula นะครับต้องบอกว่าเบื้องต้นจริงๆนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นแค่แนวทางในความคิดของผมเฉยๆนะครับจริงๆคือการเล่นเนี่ยมันไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่แล้วขอแค่เราเล่นแล้วแบบมันสนุกก็พอนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็จะจัดทีม waifu หรือว่าเอา artifact ตามดีตามเกิดเนี่ยใส่ไปเลยก็ดูได้จากในคลิปเลยนะครับก็คือผมเนี่ย <laughs> ก็ยังฟาร์มตัวไม่เสร็จนะก็ถ้าจบคลิปนี้ไปเนี่ยก็คงต้องขอเวลาไปฟาร์ม Eula อีกยาวๆเลยนะครับแล้วก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ชมนะครับ หากข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดหรือทำให้ทุกคนไม่พอใจอะไรเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเรื่องราวที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมมาติดตามชมเนื้อเรื่องของ Eula กันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ